ลมแรงกว่าเมื่อวาน พัดเอาทรายเย็นๆสาดเข้ามาถึงในกระท่อม ปกติผมไม่ค่อยใส่ใจ แต่คืนนี้มันไม่เหมือนเดิม โคมไฟเจ้ากรรมที่แขวนอยู่ตรงหน้าต่าง มันแกว่ง แกว่งแรงกว่าปกติ ทั้งๆที่ลมไม่ได้แรงขนาดนั้น แล้วเงาที่ทาบทับลงบนผนัง มันเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน ผมพยายามไม่คิดอะไร พยายามบอกตัวเองว่าคงเบลอ เพราะเมื่อคืนนอนน้อย แต่เสียงที่เหมือนคนเดิน แผ่วเบามาจากทางชายหาด ผมลุกขึ้น คว้าไฟฉาย ส่องออกไป ทรายขาวละเอียด ทะเลมืดมิด แล้วผมก็เห็น รอยเท้า รอยเท้าเต็มไปหมด ไม่ใช่รอยเท้าของคน มันใหญ่กว่า ลึกกว่า แล้วมันเดินตรงมาที่กระท่อม ผมรีบปิดไฟฉาย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เสียงเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนเหมือนอยู่หน้ากระท่อม เสียงหายใจ หายใจรวยริน อยู่ข้างนอก ผมกลั้นหายใจ ตัวสั่น เหงื่อเย็นเฉียบไหลลงมาตามไรผม แกรก เสียงประตู แง้มออก ช้าช้า ผมไม่กล้าขยับ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ โคมไฟ ดับลง